ถ้าผมมีระเบิดจริงผมบอกไม่มีระเบิดแล้วเจ้าหน้าที่จะรู้ได้ไงว่า ระเบิดที่มาเนี่ยมันไม่มีจริงๆ
เราก็มีขั้นตอนการตรวจสอบกันแล้วแต่อันดับแรกเลยคือผู้โดยสารคือห้ามพูดคำนั้นเข้าใจไหมครับมันเป็นคำต้องห้ามมันมีกฎข้อบังคับอยู่แล้ว
อันนี้ไปเปลี่ยนกฎมาเลยครับ
เอ้าก็ต้องแจ้ง
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมเคลียร์นายกให้
กระทรวงนะครับ โอเค โอเคถ้างั้น
หัวหน้าคุณคือใครคุยกับผมได้ไหม
ประกาศให้ครับ ได้
แล้ว รู้หรือเปล่าผมคือใคร
ได้ที่
ผมคือใครรู้ไหมครับผมคือใครรู้ไหม
แจ้งลงไปแล้วเมื่อกี้
ถ้าเขามีมาแล้วเขาบอกว่าไม่มีแล้วคุณจะพูดว่ายังไงคุณเชื่อเขาไหม
มันเป็นคำต้องห้ามอะครับพี่ครับ มันเป็นคำต้องห้ามที่ห้ามพูดเลยในสนามบินเนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือคำต้องห้ามคำนั้นคือเขาห้ามพูดนะครับพี่นะ
ห้ามพูดถ้าเขามีจริงแล้วเขาบอกว่าไม่มีล่ะครับ
ครับ ก็นั่นเลยคือห้ามพูดคำนั้นเขาว่าห้ามพูดคำนั้นเป็นคำต้องห้ามห้ามพูดในสนามบินนะครับ
ผมหวังดีนะครับ ผมหวังดีนะ คุณรู้หรือไม่ว่าถ้าเขาบอกเขาไม่มีแต่เขามีมาจริงแต่คุณบอกห้ามพูด แต่คุณต้องตรวจสอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร
เราก็มีขั้นตอนการตรวจสอบกันแล้วแต่อันดับแรกเลยคือผู้โดยสารคือห้ามพูดคำนั้นเข้าใจไหมครับมันเป็นคำต้องห้ามมันมีกฎข้อบังคับอยู่แล้ว
อันนี้ไปเปลี่ยนกฎมาเลยครับ
เอ้าก็ต้องแจ้ง
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมเคลียร์นายกให้
กระทรวงนะครับ โอเค โอเคถ้างั้น
คุณเคยไหม เพราะอะไรคำว่าห้ามพูดคุณต้องตรวจสอบไม่ได้คนเราจะพูดอะไรห้ามไม่ได้ครับแต่คุณต้องตรวจสอบไม่ได้ว่าจะห้ามหรือไม่ห้าม เข้าใจไหมเข้าใจที่ผมพูดไหม
ทุกที่นะครับพี่ทุกที่ทุกการเดินทางเนี่ยมันก็ต้องมีกฎของเขาพี่ เข้าใจไหมที่เดินทางเนี่ย
กฎ ใครเป็นคนกำหนด ใครเป็นคนกำหนดกฎ
ของอะไรครับ
กำหนดเนี่ยใครเป็นคนกำหนดกฎ
อันนี้กรมการบินพลเรือนเป็นคนกำหนด
แล้วเขาขึ้นตรงกับใคร กรมการบินพลเรือนขึ้นตรงกับใครครับ
ที่เดินทางพี่เมาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ผมไม่ได้เมา แต่ว่าผมพูดความจริง ในเมื่อเราต้องการตรวจสอบเราต้องการอยากรู้ว่าสมมติว่าผมอำเนี่ยผมแกล้งใช่ไหม ใช่ไหมครับ ผมแกล้ง
ก็เจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่ที่จะมาแกล้งมาอะไรเนี่ยมันเป็นคำต้องห้ามหมดแล้วอันนี้คือผมพู
เอ้าเจ้าหน้าที่ต้องเช็คได้ดิ
ด ตรงๆนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเช็คได้ดิถ้าผมแกล้งต้องเช็คได้ว่าผมจริงหรือไม่จริงถูกไหม ถูกไหมถ้าผมมีระเบิดจริงผมบอกไม่มีระเบิดแล้วเจ้าหน้าที่จะรู้ได้ไงว่า ระเบิดที่มาเนี่ยมันไม่มีจริงๆในเมื่อผมมีมาจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าผมบอกผมไม่มีผมไม่มี
ดีกว่าเดี๋ยวพี่ ลงไปคุยกับผมข้างล่างดีกว่านะ คุยทำความเข้าใจกันหน่อยเรื่องกฎระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยครับ
หัวหน้าคุณคือใครคุยกับผมได้ไหม
ได้เดี๋ยวลงไปคุยด้วยกันเนี่ย
แล้ว ได้
ผมแจ้งแล้วเมื่อกี้โอเค
ครับได้ แล้ว รู้หรือเปล่าผมคือใคร
ได้พี่เดี๋ยวลงไปคุยกับหัวหน้าผมผมแจ้งลงไปแล้วเมื่อกี้
ผมคือใครรู้ไหมครับผมคือใครรู้ไหมผมที่ผมแกล้งผมคือใครรู้ไหม
เดี๋ยวพี่ลงไปคุยกับหัวหน้าผมดีกว่า
ได้
นะ
รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปคุย ได้พอหัวหน้ามาคุยจะได้รู้เรื่อง
ไปคุย อะไร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือ
คือยังไง
ผมแกล้งว่าผมนำวัตถุระเบิดผมอยากทดสอบ
พี่จะทดสอบใครอ่ะ
ว่าเขาจะผมเอากระเป๋ามาใบเดียวผมบอกเอา
แล้วมันพูดได้เหรอ
ผมบอกว่าผมเอาระเบิดมาห้าลูก
แล้วพี่พูดทำไม พี่มีหน้าที่จะพูดเหรอ
ใช่ครับผมมีหน้าที่ครับ
ถ่าย คุณมีหน้าที่คุณมาจากไหน
ผมเป็นองครักษ์
ไม่ต้ององครักษ์หรอกเอาบัตรมา
เอาบัตรมา
แล้วคุณจะอยู่กับใครองครักษ์คนไหน ถ่ายวิดีโอไว้ องครักษ์ที่ไหนเดี๋ยวผมเอาคุณเอง
โอเคถ้าว่าผมว่า
คุณจะพูดยังไงหลักฐานมีชัดเจนถ่ายวิดีโอไว้
โอเค
คุณพูดเพื่ออะไร เพื่ออะไร
ถ้าอย่างนั้นคุณไม่เข้าใจผมใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้ไม่เข้าใจที่นี่ความพูดอยู่แล้วเรื่องเนี้ยไม่ได้ไม่เข้าใจ
ก็ผมไม่มีอะไร
แล้วพูดคุณจะพูดทำไมเรื่องเนี้ยเมื่อคุณรู้อ่ะ
มันพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็พูดไม่ได้สิครับ
โอเคผมเข้าใจแล้ว
แล้วคุณไปองครักษ์คนไหน
โอเค
องค์ไหนที่คุณพูดอ่ะไม่ต้องบินวันนี้ไปโรงพักเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณ
มีครับ
ไป เอาบัตรมา
ผมบัตรผม
ไม่ต้องมาบัตรมาอ้างคุณเอาบัตรมาจบเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่ใช่ครับผมขอโทษด้วย
ครับ
ผมขอโทษด้วยผม
เดี๋ยวผมเสียครับ คุณจะมาอ้างอย่างนี้ ไม่เกี่ยวไม่เอาคุณมาสร้างความวุ่นวายกับเขาไม่เอาเอาบัตรมา
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้อง ผม บัตรมีครับแต่ว่าผมต้องมีงานพิเศษครับ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันคุณจะพิเศษที่ไหนก็ไม่ต้องบิน ไม่เอา
ผมขอโทษแล้วกันถ้าอย่างนั้น
ไม่ต้องมาขอโทษไม่มีคำขอโทษที่นี่ไปคุยในศาล
ไม่เอา
บ้าบอกอแตกพูดทำไมนี่
ผม โอเคผมจะไม่พูดแล้วครับผมอย่าชื่อครับอย่าชื่อผมขอโทษครับ
เสียชื่อไหม อยู่กับใครถามทำงานที่ไหน
ผมอยู่กับในหลวง ในพระราชวังเดิมครับ
เราจะวังเดิม
พี่ผมขอโทษครับ
เขา cancel แล้ว
ข้างหลังเข้าไป
ผมขอโทษจริงๆครับ
ไม่เอาไปคุยที่อื่นไปไม่เอา
พาไปข้างล่างไป
พี่ครับ
ไม่คุยแล้ว
พี่ครับมันพังแล้วคือว่าผมขอโทษแล้วพี่ผมขอโทษผมกราบตีนผมก็ยอม
เรื่องนี้ มันไม่ได้เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องขอโทษเข้าใจไหม มันเกินคำว่าขอโทษแล้วเดี๋ยวให้มันจบกระบวนการก่อนแล้วคุณจะขอโทษใครค่อยว่ากัน
ไม่ผมไม่ได้ครับเพราะว่าเมียผมรออยู่เขารอแล้ว
แล้วทำไมคุณไม่คิดทำไมคุณไม่คิดตอนที่คุณทำนะ
ผมขอโทษได้ไหมครับ
ทำไมคุณไม่คิดตอนที่ทำผมถามจริงๆเอาคำเดียวลูกผู้ชายทำไมคุณไม่คิด
ผม ครับ ผมขอโทษได้ไหม
ที่คุณพูดออกมานั้น
ผมขอโทษได้ไหมครับ
ไปก่อนป้าลงหามัน
ขอโทษเดี๋ยวก็ไปคุยกัน
ผมขอบินคืนนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมมีงานตอน
คุณไม่ว่า
พรุ่งนี้
มาคุณ
ผมขอโทษนะครับผมขอไปคุยได้ครับพี่ครับครับผมขอโทษมากเลยครับพี่ผมผิดไปแล้วพี่
ไป